ถึงจะมาแย่งคุณตาลแบบฉัน
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่านอกจากเธอจะแย่งผลงานของฉันไปแล้ว เธอยังคิดจะแย่งคู่หมั้นของฉันไปอีก
ไหนๆแกก็ได้ยินหมดแล้วเนี่ย งั้นฉันขอบอกแกไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าคนอย่างแก มันก็แค่โชคดีกว่าฉันก็แค่นั้นเอง ส่วนอย่างอื่นเนี่ย แกสู้ฉันไม่ได้สักอย่างเดียว ไม่ว่าจะหน้าตาหรือว่าวาสนา มันคนละชั้นกัน
เตย มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ออน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ เออคุณตาลคะคือ ออนเขาตบหน้าฉันนะคะ ฮะ
ออน นี่ออนทำอะไรเตยอ่ะ ไหนบ